สวัสดีครับพวกเราคูซ่านะครับผมดาร์คิดครับ
Vinzsaint ค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online นะครับผมก็วันนี้อยู่ในเซิร์ฟทดสอบอีกแล้วนะฮะ มิวซีดนะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงระบบผลไม้นะครับ ก็จะเป็นระบบนะครับ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าไง อัพบางอย่างผิดพลาดไปสามารถรีสเตตัสได้เอาง่ายๆมันคืออ่า item ที่เอาไว้รีสเตตัสตัวละครนั่นแหละนะครับ
อืมมันก็มาในรูปผลไม้
มีรูปผลไม้นะครับ แต่นอกจากรีสเตตัสแล้วเนี่ยมันยังเพิ่มค่าบางค่าให้กับตัวละครได้ด้วยนะครับผมอ่าเปิดมาที่กด
อ่ะ
C นะครับ เปิดมาที่อ่าหน้าต่างตัวละครนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีค่า Fruit Create นะครับ
อืม
Fruit Create นะครับ คือการกินผลไม้
อ่า
การกินเนี่ยการสร้างเนี่ยก็คือการที่เราเพิ่มค่า status ต่างๆ ผ่านผลไม้นั่นเอง
อืม
ผลไม้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ item นะครับ นี่เลย Jewelry of Creation นะครับ ในการสร้างนะครับ ร่วมกับ Chaos นะครับ Jewelry of Chaos นะครับหนึ่งเม็ดนะครับ อย่างละเม็ดนะครับ สร้างผลไม้ต่างๆ หน้าตา
มีผลไม้อะไรให้กินบ้างอ่ะ
อืมหน้าตาผลไม้นะครับ นี่เลยนะครับ ตามอ่าจะเป็นสีต่างๆนะครับ อย่างสีเขียวเนี่ยจะเป็นเพิ่ม strength นะครับ
อืม
แล้วก็สีแดงนะครับ เพิ่ม เอช ที อาร์ นะครับ หรือว่าเลือดนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ เพิ่ม เอ จี ไอ สีฟ้านะครับ อันนี้เพิ่ม Energy นะครับ หรือว่าพลังเวทนะครับ
มีทุเรียนไหม
ไม่มีทุเรียนมีแต่เงาะนะฮะ
หิวอ่ะ
ต่อมานะครับ สีดำเป็นค่า command นะครับ อันนี้ใช้กับ Dark Lord โดยเฉพาะ
อืม
เกิดเกิดมาเพื่ออาชีพเดียว
เออ
อ่านอกนั้นใช้ใช้กันได้ทุกอาชีพนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของผลไม้เนี่ยมันจะแบ่งย่อยเป็นสอง option นะครับ ก็คือการเพิ่มกับการลดนะครับลดก็คือเอาไว้รีสเตตัสที่เราอัพพลาดนั่นแหละ
อืม ใช่
นะครับ ส่วนเพิ่มเนี่ยก็คือจะเพิ่ม status ที่เราอยากให้มันเพิ่ม
อ่า
มันแยกกันนะ ส่วนที่เพิ่มมาเนี่ยเราจะได้เพิ่มมาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด point เลย นะครับคือเราสามารถเพิ่ม
อืม
อะไรก็ตามที่เราอยากได้ สมมุติผมขาดเลือดนะครับ ผมก็ไปเพิ่มเลือด
อืม
นะครับ ในส่วนของลดนะครับ หรือว่ารีสเตตัสเนี่ย เราสามารถรีสิ่งที่เราผิดพลาดไปเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด point เลย
เออ
อ่า พูดง่ายๆว่า รีในเกมได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด point เพิ่มในเกมได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด point
เราไปหาซื้อจาก เอ็น พี ซี ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ผลไม้ใช่ไหมไม่ได้ครับต้องตีอย่างเดียวนะครับ
อืม อ่า
อ่า วิธีการตีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้ Create นะครับ แล้วก็ใช้ Chaos นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ในการตีนะ อ่า ก็เลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ยัดลงไปเลยนะครับ ไม่ได้นะ <laughs> ยัดแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็น อ่า ต้องย้ำอีกครั้งว่านี้เป็นซีซั่น สิ สิบสี่จุดสองนะครับ
สอง
ซึ่ง สิบสี่จุดสอง เนี่ยมันรวมเพชรแบบ stack ได้แล้วนะ ก็คือเอามายัดยัดในช่องเดียวกันนะครับ
อืม
ได้นะครับผม
ประหยัดพื้นที่
ประหยัดพื้นที่นะ แต่เวอร์ชั่นที่จะเปิดของ Playpark เนี่ยจะเป็น สิบสามจุดสอง
อ่า
นะครับ ยังไม่สามารถ stack ได้นะครับ แล้วก็ต้องเอาไปแตกเพชรที่เมืองอีบิแลนด์ก่อนนะครับ
อันนี้ก็ใกล้จะเปิดแล้วนี่
ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ก็ผมขอแตกเพชรก่อนเลยนะครับ อืด เดี๋ยวแตก Chaos ก่อนแล้วกัน เมาส์ก็ไม่ตรง อ่า ยังไงนะ เดี๋ยว Playpark นะครับ จะต้องอัพมา patch นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ อ่า ชอบตีผลไม้นะครับ สามารถที่จะใช้วิธีนี้ตีได้นะ เดี๋ยวจะงงว่า เอ๊ะทำไมเพชรมันรวมกัน อ่ามัน
อืม
มันสามารถรวมกันได้เองนะครับ หรือว่าเราจับยัดเรียงกันได้นะครับ ในเวอร์ชั่น สิบสี่จุดสอง เป็นต้นไปนะครับ
อืมยังอยู่คนละเวอร์ชันกันนะ
อ่า แล้ววิธีการตีนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถผลิตผลไม้ได้แบบรวดเดียวนะครับ หลายๆเม็ดได้นะครับ อ่า โดยการนะครับ ยัดไปอย่างนี้เลยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าการตีผลไม้มีโอกาสติดกับไม่ติดนะครับ เพื่อนๆ จริงๆมันหนึ่งต่อหนึ่งนะ ผมอาจจะใส่เยอะๆ ให้มันผลิตทีเดียวนะครับ คุณ Vinzsaint เข้าใจไหมอันนี้
ไม่เข้าใจครับ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราสามารถสร้างทีเดียวได้แบบนี้เลยนะครับ อัตราสำเร็จนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ผลไม้ที่ได้จะเป็นการสุ่ม
เออ
นะครับ เอาง่ายๆว่ามันมีแตกกับไม่แตกนั่นแหละ แล้วก็สุ่มได้สุ่มด้วยว่าจะได้สีอะไรนะครับ ใช้เลย กดเลย
เทรดได้ไหม
โป้ง เทได้ครับ ผลไม้ขายดีด้วย
ขายดีด้วย
ขายคล่องด้วยนะฮะ เมื่อกี้เหมือนจะแตกไปสองเม็ดนะฮะ
เออ
อ่า แตกไปสองเม็ดนะครับผม ถามว่าตอนนี้นะครับ ผมขาดอะไรนะ ผมบอกเลยว่าผมขาด strength นะครับ เพราะว่าผมควรที่จะเพิ่มอีกสัก หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่า
อืม
ดูๆแล้วเนี่ยผมขาดนะครับ มันไม่สามารถใส่ชุดพวกนี้ได้นะ เดี๋ยวเราต้องตีก่อนให้เป็น อ่า น่าจะไปลด status นะครับ บางอย่างที่ผมอัพพลาดไปอย่าง Energy นะครับ มันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ผมจะไปลด Energy ด้วย
อืม
นะครับ แต่ถ้ามีผลเพิ่ม เพิ่ม strength เนี่ย ผมจะกินผลเพิ่ม strength ด้วย เอ๊ะ ไม่ ไม่กินเพิ่ม strength ดิ ผมจะไปกินเพิ่ม เอ จี ไอดีกว่านะฮะ
เอจีไอ
โอเค เดี๋ยวขอตีอีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ทนดูกันหน่อยนะ <laughs> ทน
again again สำหรับใครที่ดูไม่ทัน
ทน อ่า ทนดูอีกครั้งหนึ่ง again นะครับ again อ่า ผมแยกเจ็ตออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ แยก Chaos ออกมานะฮะ
กดรัวๆเลย
อ่า รัวๆได้เลยครับ อ่า หมดแล้ว โอเค ดูซิว่าได้อีกกี่แถว
ก็ถ้าเพื่อนๆที่มีคำถามนะ แล้วตอนเล่นจริงเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ
ระบบผลไม้ค่อนข้างอย่างนี้ฮะคุณ Vinzsaint บางบางอย่างอาจจะไม่เหมือนแต่ผลไม้ค่อนข้างเหมือนครับ
อ่า
อ่านี่ค่อนข้างที่จะ โป๊เชะนะฮะ
ไม่รู้ว่าเราลงคลิปนี้เนี่ย คือมันเปิดเซิร์ฟกันหรือยัง
อ่าเราอาจจะต้องลงวิดีโออื่นก่อนนะ
ใช
ที่เหมาะสมนะครับ
่
ก็ผมมองว่าผลไม้จะเป็นช่วงหลังๆของการเล่นนะครับช่วงแรกเพื่อนๆอาจจะยังไม่
ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
ไม่ได้สนใจเท่าไหร่โอเคนะครับ อ่าอันนี้สาธิตการการตีกันไปแล้วนะครับแต่การกินผลไม้เนี่ยเราจำเป็นนะครับจะต้องถอดชุดเกราะและอุปกรณ์ทั้งหมดในช่องสวมใส่ออกนะครับอ่าเนื่องจากว่านะครับ
โอ้
เขาเรียกว่าไง
มันมียังไงคะ
คือ เกมมันกลัวว่าเราจะโกงนะครับโกงประมาณว่าอ่า เรียกว่าไงดี กลัวว่าเรา เราเนี่ยจะ ไปลด status บางอย่างนะครับหรือว่าเพิ่มบางอย่างแต่ว่าเราใส่ชุดเกราะชิ้นนั้นๆเอาไว้นะครับเขากลัวว่าจะโกงนะครับเลยเราเลยต้องถอดพวกนี้ออกก่อน
ให้เห็น status จริง
อ่าให้เห็น status จริงแบบว่าไม่สวมใส่อุปกรณ์ใดๆนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องอ่าบอกเพื่อนๆเอาไว้นะครับเป็นหมายเหตุนิดหนึ่งว่าต้องถอดอุปกรณ์ออกให้หมดนะครับนี่ถอดจากช่องนี้เรานะฮะ
อ่า
ขวาถอดก็ได้ครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ เอ๊ะไม่หมด ไม่หมด อ่ะผมเอาไว้ในนี่นะฮะช่องขายไอเทมนะครับ เก็บเอาไว้ในนี้ คลังผมเต็มครับเพื่อนๆมันไม่ได้แปลกใจว่าทำไมไม่เก็บไว้ที่คลังวะ คลังเต็มครับ
แน่นค่ะ แน่น
แน่นฮะแม้แม้ในเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ทดสอบผมก็หวงของนะฮะผมหวงทุกอย่าง เฮ้ยปีกเก็บไม่ได้ว่ะแป๊บนึง ไม่พอ น่าจะครบแล้วแหละ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้สร้อยคอมา ถอดหมดทุกอย่างแล้วนะครับ
เกลี้ยงเลย
ก็จะสามารถกินได้ผมไม่เคยเห็นนายคลาสสี่มาก่อนเลย เฮ้ยหล่อดีนะโอเค
มันต่างกันไงนี่
คือเวลาเปลี่ยนคลาสหน้าตาเขาจะเปลี่ยนนะฮะ
เหรอ
อ่าหน้าตาพื้นฐานเวลาถอดเสื้อผ้า
ทุกตัวเลยปะ
ทุกอาชีพครับแล้วก็ทุกคลาสด้วยนะครับหน้าตาจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม
หน้าดำขึ้นนะ
อ่าใช่
โดนแดด
โดนแดดเยอะเป็นนายก็ต้องอดทนอย่างเงี้ยแหละโอเคนะครับผมขาดอะไรนะครับผมขาด strength นะครับแต่ว่าผมจะ กินผลไม้อ่าที่เป็น Energy ก่อนนะครับเพื่อผมจะไปลด status ของ Energy นะครับก็ การเพิ่มการลดเนี่ย point มันไม่เท่ากันด้วยนะเพิ่มเนี่ยมันจะสุ่มนะครับหนึ่งถึงสามนะครับแต่ถ้าลดเนี่ยมันจะสุ่มหนึ่งถึงเก้า
อืม อืม
นะครับคลิกขวาใช้นะครับ อ่ามันจะบอกว่าคุณต้องการใช้ไอ้ fruit นี้จริงๆใช่ไหมกดใช้นะครับเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าสร้างกับลดนะครับอ่าผมก็จะเลือกลดนะครับ ป้าบนะครับอ่ะได้หนึ่งแต้มนะครับเขาก็จะไปลดแต้มนะครับ Energy ผมเมื่อกี้มันมีหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ป่ะมันจะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมื่อกี้ผมติดแค่หนึ่งหนึ่งถึงเก้าอ่ะมันติดหนึ่งอ่ะคิดดู
อืม เออ
นะฮะแล้วผมจะได้ point คืนนี่นะตรงนี้นะครับมาหนึ่ง point นะครับผมก็จะเอาไปลงกับ strength ผมนะครับอ่าได้มาหนึ่ง point นะ
น่ารักคิคุ
ขี้คุกขี้คุกเอ้ยมันเม็ดแรกนะเม็ดต่อไปอาจจะเก้าก็ได้นะครับอ่าลดนะครับเหมือนเดิมป้าผมก็ได้หนึ่งเหมือนเดิม
ขนาดพอยยังสุ่มได้แบบ
สวรรค์ ทำไมมันเกลือทุกเกมเลยวันนี้โอ้โหหนึ่งอีกแล้ว นี่ไปทำทำบุญกันบ้างดีไหมเนี่ย เออเฮ้อหนึ่งนะครับมันมีตั้งหนึ่งถึงเก้าดันได้หนึ่ง อือหือสวรรค์
รัว
อือหือโอ้พระเจ้า
ๆอืมได้แล้วได้แล้ว
โอ้พระเจ้าเฮ้ยยังดียังดีเฮ้ยแปลว่าแปลว่า
อืม
พูดถึงก๊อต
พูดถึงทำบุญ
ล้มเหลว อ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับระดับเนี่ยมันจะมีโอกาสติดด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
แหก
มันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเมื่อเราใช้ไปเยอะๆเนี่ย โอกาสติดมันจะลดลงไปนะครับเกมก็จะทำร้ายเราแบบนี้นะครับ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เกมจะไม่ให้เราแบบว่าสบายสบายเท่าไหร่
ถูกต้องโอ้โหแหกอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้หนึ่งก็แหก
เราควรหยุดไหม
ไม่หยุดครับมันต้องไปต่อชีวิตต้องเดินหน้า ชีวิตต้องโอ้โหเฮ้ย รัวๆอ่ะเรามาเพิ่มกันบ้างดีกว่านะฮะเพิ่มเนี่ยผมจะกินผลเร็วเท่านั้นนะฮะผลเร็วสีอะไรสีเหลืองนะครับซึ่งผมก็ได้น้อยอยู่ดีนะครับไปผลเร็วเพิ่มนะจ๊ะ ป้าบหนึ่ง point นะครับ ช่างอมตะอะไรอย่างนี้ ไปโอ้ยได้สอง point เฟี้ยวฟ้าวอ่าผลเร็วเนี่ยมันจะไปเพิ่มเอ้ยไม่ใช่ผลเร็วการเพิ่มเนี่ยมันจะไปบวก status เลยนะมันจะมันจะไม่คืนค่าแล้วก็ให้เราอัพเองนะครับถ้าถ้าลดเป็นการลดเนี่ยมันจะคืนค่านะครับแล้วก็ให้เราไปอัพใหม่
อืม อ๋อให้เราอัพเองอืม
อ่าดังนั้นเนี่ย อ่าค่อยๆศึกษากันนะครับ อ่าผม create ต่อไปได้หนึ่ง point นะฮะ อ่า
น่ารัก
น่ารักครับจุ๋มจิ๋มครับ ได้หนึ่ง point นะครับมีตั้งหนึ่งกับถึงสามได้หนึ่ง ได้หนึ่งอีกแล้วโอ้โห ชอบเลขนี้จังเลยเป็นที่หนึ่งเสมอมา
อืม
อ๋อเราเป็นที่หนึ่งตลอดไง
อืม
ไป ปลอบใจตัวเองนะ ชั่วโมงนี้ ได้หนึ่งอีกแล้วครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่า
รัว
ก็ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนั่นแหละว่าอัพอะไรผิดนะครับแล้วก็จะแก้ไขอะไรยังไงแต่มันมีโควต้านะหนึ่งตัวละครมันมีโควต้านะครับเพื่อนๆนะดังนั้นเนี่ยก็ อ่า
อย่าเพลิน
ใช้มันที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายดีกว่า
อ่า
อ่าแต่จริงๆนะครับการรีสเตตัสเนี่ยมันมี item ในการรีสเตตัสนะครับผมอันนี้อันนี้ผมเสริมอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนอกจากกินผลไม้เนี่ยมันมีวิธีการรีสเตตัสด้วยการใช้ item mall นะครับก็คือ
สายเปย์
สายเปของสายเปนะครับก็จะมีตัวตึ๊ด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  แป๊บหนึ่งนะไม่รู้เซิร์ฟเวอร์ทดสอบมีไหมผมก็ไปพูดก่อนแล้ว ผมหาก่อนนะครับผลไม้รีสเตตัสมีไหมนอ
เหมือนคุ้นๆนะ
ตึ๊ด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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะไม่มี special วะ อ่ามีนะฮะนี่ครับ Reset Food นะครับก็อันนี้เป็นเซิร์ฟทดสอบนะเพื่อนๆอย่าอิงนะ อ่าของ Playpark เนี่ยมีขายเหมือนกันนะครับผม อ่าก็ Reset Food เนี่ยถ้าเป็นไอผลสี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 เขียวเนี่ยก็จะเพิ่มเอ้ยก็จะ
เขียว
Reset Strength นะครับแต่ว่ามันไม่ได้รีทั้งหมดนะมันรีแค่สองร้อย point
เออ
นะครับผมอ่าดังนั้นมาดูได้
ต่อหนึ่งผลนะ
ต่อหนึ่งผลนะครับอ่าอันนี้จะเป็นอ่าของ เอ จี ไอ นะครับก็ดูตามสีได้นะครับคลิกดูอันนี้น่าจะเป็นเลือดนะครับมี Energy แล้วก็มี Command นะครับ
ใครยังจำไม่ได้ก็ค่อยๆอ่านนะคะ
อ่านี้ลด Command นะครับชื่อว่า Food Control นะครับ ก็ค่อยๆอ่านค่อยดูนะเพื่อนๆนะครับนอกจากจริงๆนอกจากรี อ่า status แล้วเนี่ยรี skill master ก็มีเหมือนกัน นะครับผมอันนี้ใช่ปะวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ารี skill master นะครับได้เหมือนกันนะอ่าแต่ก็ต้องซื้อผ่าน item mall เหมือนเดิมนะครับผม
อืม
ก็มาลองดูกันได้นะเพื่อนๆนะครับ
ใครอยากจะอ่าสายเปย์หรือว่าจะสายกินนะก็เลือกเอา
อ่า เลือกเอานะครับแต่อยากให้กินเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้าย
อืม
นะครับเพราะว่ากินเนี่ยมันมีทั้งเพิ่มและมีทั้งลดนะครับอยากให้ใช้เพิ่มมากกว่านะครับเพราะว่าเพิ่มเนี่ยมันจะไม่เสียอะไร นะครับโคตร
รถเสียเหรอ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเนี่ยมันก็จะเพิ่มติดตัว
อืม
ถ้าวันไหนวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราไม่อยากได้ status อันนั้นเนี่ยเราก็เอาไปลดเอาก็ได้ นะครับอ่าคิดออกไหมคือเพิ่มเนี่ยมันจะติดตัวอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด point
อ่า
ไม่ว่าเราจะไปอัพค่าอะไรแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะลดเราใช้ item mall ในการลดก็ได้
อืม
นะครับผมแต่ราคาก็สูงนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับระบบการใช้เขาเรียกว่าอะไรผลไม้นะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบการเพิ่มและ reset ค่า status นั่นเอง
เออ
นะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับอ่าคุณเซนช่วงขายของ
ช่วงขายของนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อ เอ่อเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะมีสามแบบนะคะ แต่ว่าแบบที่คุ้มที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร เพราะว่าราคาค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อเป็นจำนวนเยอะๆนะ หรือว่าเป็นอยากที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็ไลน์มาติดต่อได้ตาม ไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ
อ่าตามไลน์แอดได้เลยนะครับผมแล้วก็อ่าใครที่มองหาไลน์แอดไม่เจอเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลตรง description ให้นะครับผม นะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามสำหรับระบบต่างๆภายในเกมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับของ Mu Online เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ใช่ ก็ช่วยแนะนำกันมาได้นะคะ
อ่ายังไงถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับเราก็จะพยายามทำเนาะช่วงนี้ก็ อ่ากำลัง open นะครับหรืออาจจะ open แล้วก็ได้นะครับไม่รู้ว่าจะปล่อยวันไหนนะครับวิดีโอนี้นะก็
ใช่
อ่าเราจะพยายามทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับช่วง open ให้มากๆนะครับอ่าหลังข้อมูลเกมช่วงหลังๆเนี่ยเราอาจจะลดลงไปก่อน
อืม ใช
นะค่รับเราจะทำในช่วงของอ่า
เริ่มต้น
เริ่มต้น
อืม
แล้วก็เป็นระบบพื้นฐานระบบที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับอ่าใครที่อยากดูข้อมูลเจ๋งๆช่วงหลังๆเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้ผมอาจจะไปแอบทำในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับผม
ใช่ อืม
มาก่อนนะครับ
แต่ช่วงนี้คงยังไม่มีใครสนใจเพราะว่าอาจจะยังงงอยู่
อ่าอาจจะยังรีบเล่นเพื่อที่จะแบบ level up ไวๆก่อน
เออ
นะครับในช่วงแรกนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม
ค่ะ
ก็วิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่รับชมแล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ